ไม่เป็นไรนะครับแม่อยู่กับลูกแล้วนะลูกนะ ถ้าเขานอนเขาไม่เป็นอะไรถ้าไม่หอบไม่หายใจแรงเท่าไหร่นะคะถ้าเขานั่งเขาจะหายใจแรง ถ้าเขานอนเขาจะไม่หายใจแรงมาก แม่เกียงต้องย้ายโรงพยาบาลพ่อใหญ่ด่วนเลยนะคะ เพราะว่า พอหมอบอกว่าถ่ายคลิปให้แม่เกียงดูแล้วเห็นพ่อใหญ่หอบนะคะแม่เกียงเลยต้องย้ายโรงพยาบาลพ่อใหญ่ด่วนเลยนะคะแม่เกียงไม่คิดว่าพ่อใหญ่จะเป็นมากขนาดนี้ ไม่คิดว่าพ่อใหญ่จะเป็นเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลนี้เขาไม่มี24 ชั่วโมง แม่เกียงเลยต้องมาย้ายตัวของพ่อใหญ่เข้า ขอนแก่นด่วนเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรนะลูกพ่อใหญ่เป็นลิวคีเมีย เป็น ฉี่ไม่ออกด้วยนะคะแล้วก็ เป็นไตด้วยนะคะ พ่อใหญ่ลูกไม่เป็นไรนะคะอดทนนะลูกนะมีสายน้ำเกลือและมีท่อฉี่ด้วยนะคะ มีน้ำเกลือด้วย แล้วก็มีท่อฉี่ด้วย ช่วยคอมเมนต์ให้แม่เกียงทีว่าดูได้หรือเปล่าชัดไหมคะกระตุกไหม คอมเมนต์ให้แม่เกียงทีค่ะ แม่เกียงจะไลฟ์สดให้ดูช่วงที่ยังไม่มืดมากนะคะ เพิ่งรับตัวพ่อใหญ่นะคะ พ่อใหญ่ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะครับ เพิ่งรับตัวพ่อใหญ่มานะคะ วิเศษก็มาวิเศษก็อยู่นี่ วิเศษก็อยู่นี่นะคะ ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะอดทนนะครับลูกอดทนนะ พ่อใหญ่อดทนนะลูก อดทนไว้นะลูกนะ เดี๋ยวก็ถึงโรงพยาบาลแล้วลูก เพิ่งรับตัวนะคะเพิ่งรับตัวพ่อใหญ่นะ ไม่รู้ว่าดูได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เน็ตไม่ดีนะคะ ไม่รู้ว่าพ่อแม่แม่ดูได้หรือเปล่า ไม่มีคอมเมนต์ขึ้นมา อยากรู้สักทีว่าดูได้ไหมคะแม่เกียงจะได้ไลฟ์ต่อถ้าดูไม่ได้แม่เกียงจะได้จบไลฟ์นะคะจะถ่ายคลิปเอา ไม่เป็นไรนะลูกพ่อใหญ่อดทนนะ อดทนนะลูกนะ ครับพ่อใหญ่ มาพ่อใหญ่นะคะย้ายโรงพยาบาลนะลูกแม่อยู่นี่ครับ แม่อยู่กับลูกครับ เมื่อวานพ่อใหญ่ก็กินข้าวได้ปกตินะคะกินข้าวได้ปกติช่วยตอบช่วยบอกแม่เกียงทีว่าดูได้ไหมคะ กระตุกไหมดูได้ไหมคะ เน็ตกระตุกไหมคะช่วยบอกแม่เกียงทีดูได้ไหมถ้ากระตุกแม่เกียงจะได้วางลงนะคะจะได้ไม่ไลฟ์ต่อ ดูได้ไหมคะช่วยบอกแม่เกียงที แม่เกียงจะได้ไม่ไลฟ์ต่อถ้ามันกระตุกอะนะคะ อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กำลังย้ายพ่อใหญ่ด่วนเลยนะคะย้ายพ่อใหญ่เข้าขอนแก่นนะคะ ตอนแรกแม่เกียงว่าพ่อใหญ่จะไม่เป็นอะไรมากขนาดนี้ ก็เลยเอามาโรงพยาบาลอำเภอพลนะคะมันใกล้บ้านก็เลยเอาพ่อใหญ่มาใกล้ตรงนี้ก่อนนะคะ ทีนี้พอหมอบอกว่า พ่อใหญ่ มีหอบนะคะแม่เกียงก็เลย เป็นห่วงเพราะว่าโรงพยาบาลนี้เขาไม่มี24ชั่วโมงนะคะแม่เกียงเลยต้องเอาวิเศษมาด้วยนะคะรีบมารับลูกด่วนพอรู้เกือบๆ6 โมงแหละ แม่เกียงรู้นะคะว่าพ่อใหญ่ หอบนะคะแม่เกียงก็เลย รีบย้ายลูก ไปขอนแก่นนะคะนี่กำลังเดินทางไปขอนแก่นกันนะคะ กำลังเดินทางนะคะ พ่อใหญ่ไม่เป็นไรนะลูกนะอดทนนะลูกนะแต่เขาก็นอนหลับนะคะก็จะมี ตรงที่ใส่ฉี่เพราะเขาสวนฉี่นะคะแล้วก็ มีน้ำเกลือด้วยนะคะ แบบนี้นะคะจะมีน้ำเกลือไปด้วย วิเศษก็อยู่ตรงนี้นะคะแม่อุ้มวิเศษอยู่ ทุลักทุเลหน่อยนะคะอุ้มลูกไปไหนก็ต้องเอาวิเศษไปด้วย ถ้ากลางคืนนะคะต้องเอาวิเศษไปด้วย ใหญ่ลูกอดทนนะ อดทนนะลูกเดี๋ยวก็ถึงนะครับ เดี๋ยวก็ถึงนะลูก ขอให้พระคุ้มครองลูกนะลูกนะ คนเป็นแม่ทรมานใจมากเลยที่มีลูกเป็นแบบนี้นะคะที่มารับลูกที่เป็นแบบนี้นะคะ อยากให้ถึงโรงพยาบาลไวๆ อยากให้ถึงโรงพยาบาลไวๆ พ่อใหญ่เขา อยู่ๆวันนี้เขาไม่สบายนะคะเมื่อวานเขากินข้าวได้ปกตินะ แล้วเขาไม่สบายนะคะแม่เกียงเห็นเขานอนอยู่เขาไม่สบายแล้วก็นี้แม่เกียงก็รีบพามาหาหมอเอามาที่อำเภอพลนะคะหมอบอกว่าเขาฉี่ไม่ออกคุณหมอก็สวนฉี่ให้แล้วนะคะ สวนฉี่ให้แล้วแล้วก็ ไตวายด้วยนะคะเพราะว่าค่าไตขึ้นสูง ค่าไตขึ้นสูงแล้วก็เป็นลิวคีเมียด้วยนะคะพ่อใหญ่ เดี๋ยวถึงหมอแล้วนะลูกนะอดทนนะนะครับลูก อดทนนะ ถ้าเขานอนก็จะไม่หอบมากนะคะ ถ้าเขานั่งก็จะหอบมาก อดทนนะครับ คนเก่งของแม่อดทนนะลูกพ่อใหญ่อดทนนะ เดี๋ยวถ้ามันมืดกว่านี้แม่เกียงก็ต้องลงไลฟ์นะคะตอนนี้ยังพอมีแสง ไลฟ์ได้อยู่นะคะ มากับวิเศษนะคะ พ่อใหญ่ให้น้ำเกลือไปพร้อมเลยนะคะให้น้ำเกลือไปด้วย พ่อใหญ่ลูก โอเคนะ หายไวๆนะครับลูก ไม่เป็นไรนะอดทนอดทนนะลูกนะ เป็นก็เป็นปุ๊บปั๊บให้รู้ให้เห็นเลยให้ ไม่รู้ไม่ให้บอกล่วงหน้าเลยว่าจะเป็นอะไรอ่ะลูกอือฮึ เป็นก็เป็นปุ๊บปั๊บเลย ปุ๊บปั๊บทันทีเลยลูกเอ้ย อีกประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงได้บ่เนี่ย
สิหายก็ได้
เหรอประมาณเกือบๆชั่วโมงนะคะถึงจะถึง โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะประมาณเกือบๆชั่วโมงนะคะทุกท่านเอาใจช่วยแม่เกียงด้วยนะคะ อย่าให้พ่อใหญ่เป็นอะไรมากกว่านี้ เพราะมันไกลมากนะคะ ไกลมากๆเลย บ่ทันฮอดบ้านไผ่แม่นบ่
ฉันออก
เป็นไรนะครับลูก ไม่เป็นไรนะครับเด็กดีของแม่ สู้ๆนะครับ อดทนไว้นะลูกนะ เขานอนนะคะเขานอน แล้วก็จะมีสายน้ำเกลือแล้วก็มีท่อฉี่ด้วยนะคะ มีสายน้ำเกลือนะคะ แล้วก็มีท่อฉี่ พ่อใหญ่ต้องไปโรงพยาบาลด่วนเลยนะคะย้ายโรงพยาบาลด่วนเลยนะคะ พ่อใหญ่อาการไม่ค่อยดีแม่เกียงก็เลยย้ายโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลที่พาไปใกล้บ้านเนี่ยเขาไม่มี24ชั่วโมงนะคะ แม่เกียงเป็นห่วงพ่อใหญ่ก็เลยต้องย้ายโรงพยาบาลพ่อใหญ่ไปอยู่โรงพยาบาล24ชั่วโมงนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะพ่อใหญ่จะไม่เป็นอะไรมาก เขากินข้าวได้ปกติอะนะคะพ่อใหญ่อะเมื่อวานก็ให้ข้าวก็กินปกตินะคะ เขาก็เดินเรียกร้องกินข้าวเหมือนเดิมที่เขาเคยร้อง เลยร้องเรียกกินข้าวมันก็เลยไม่ผิดสังเกตอะนะคะ เลยไม่ผิดสังเกต พ่อใหญ่ฉี่ โอ้ครับครับลูกแม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ลูก แม่อยู่กับพ่อใหญ่ครับแม่อยู่กับลูกครับลูก แม่อยู่นี่ครับอยู่กับลูกครับลูก พ่อใหญ่ไม่เป็นไรนะครับลูก ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวถึงโรงพยาบาลแล้วนะลูก1 ชั่วโมงนะคะเกือบเกือบชั่วโมงนะคะ แม่เกียงเอาวิเศษมาด้วยนะวิเศษอยู่ตักแม่นี่แหละ อดทนนะลูกนะ โอ้ยใจแม่มัน จะขาดแล้วลูกแม่สงสารลูกเหลือเกิน อดทนนะลูกอดทนนะ อยากให้ถึงไวๆแต่ระยะทางมันไกลเหลือเกิน น้องเป็นลิวคีเมียด้วยนะคะหมอตรวจวันนี้นะคะเป็นลิวคีเมียด้วย แล้วก็ไตวายด้วยนะคะ ฉี่ไม่ออกด้วยนะคะหมอก็สวนฉี่มาให้นะคะ ย้ายโรงพยาบาลนะคะพ่อใหญ่ย้ายโรงพยาบาล สวนฉี่มาด้วยแล้วก็ให้น้ำเกลือมาด้วยนะคะ ไม่เป็นไรนะลูกนะ สู้ๆนะครับลูก สู้ๆนะครับคนเก่งของแม่สู้ๆนะ คอยจับดูลูกนะคะ คอยดูว่าลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่อยากให้เด็กๆเป็นอะไร เป็นห่วง เดินทางอยู่นะคะ เป็นไรนะลูก ทนนิดนึงนะ ใกล้ถึงแล้วลูก อีกประมาณเกือบๆชั่วโมงแหละ ลูกนะ ใหญ่เอ้ย แม่อยู่นี่ลูก แม่อยู่นี่ แม่อยู่กับลูกครับ แม่อยู่กับลูกครับ แม่อ่านคอมเมนต์ไม่สะดวกนะคะ เพราะว่า รถมัน วิ่งอะนะคะ อ่านไม่สะดวก พ่อใหญ่ไม่สบายนะคะ แม่เกียงเอาไปหาหมอ หมอบอกว่าฉี่ไม่ออกนะคะ แล้วก็ พอตรวจเลือด เลือดจางนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพ่อใหญ่เป็นไตวาย แล้วก็ เป็นลิวคีเมียด้วยนะคะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็ถึงนะลูก นอนหลับนะลูก พ่อใหญ่นอนหลับนะ นอนหลับเดี๋ยวก็ถึงหมอนะครับลูก แม่เกียงย้ายโรงพยาบาล เพราะว่าโรงพยาบาลที่รักษาพ่อใหญ่เขาไม่มี 24 ชั่วโมงนะคะ แม่เกียงก็เลยห่วงพ่อใหญ่ เห็นอาการพ่อใหญ่ไม่ค่อยดี ตอนแรกคิดว่าจะไม่เป็นอะไรมากไปกว่านี้นะคะ เห็นพ่อใหญ่อาการไม่ค่อยดี แม่เกียงก็เลยต้องย้ายโรงพยาบาลลูกนะคะ ตอนนี้ย้ายโรงพยาบาลลูกนะ กำลังย้ายโรงพยาบาลนะคะ ชื่อพ่อใหญ่ค่ะ น้องชื่อพ่อใหญ่ เดี๋ยวก็ถึงนะลูกนะ เดี๋ยวก็ถึงนะครับ ดุด้วยนะ ดุหมอด้วยนะคะ ดุหมอด้วย ขู่หมอด้วย <coughs> เห็นหมอบอก <coughs> น้องชื่อพ่อใหญ่นะคะ วิเศษก็อยู่นี่ วิเศษก็อยู่ตักแม่ ใหญ่ก็จะมีสายน้ำเกลือ มีสายน้ำเกลือ ใหญ่นะลูก เขาไม่หอบมากนะคะ นี่ตอนนี้ก็ถือว่าดีหน่อยไม่หอบมาก ตอนอยู่โรงพยาบาลน้องหอบมากเลยนะคะ แต่พอนอนลงน้องจะไม่หอบมาก พ่อใหญ่ไตวายนะคะ ไตวายแล้วก็เป็นลิวคีเมีย กำลังย้ายโรงพยาบาลนะคะ กำลัง เดินทางนะคะ พาลูกย้ายโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลขอนแก่นไปขอนแก่นนะคะ พ่อใหญ่เอ้ย นอนซะลูกนอนซะเออนอนซะลูกแม่ไม่กวนนะครับ แม่ไม่กวนนะครับลูกนอนนะนอนนะ เดี๋ยวถ้ามืดกว่านี้ก็เดี๋ยวจะลงไลฟ์นะคะเพราะจะไม่เห็น นอนนะ พ่อใหญ่นอนนะครับลูก เป็นไรเนาะไม่หอบนะลูกเนาะ ไม่หอบนะคะ ไม่หอบตอนอยู่โรงพยาบาลเขาหอบ มีสายฉี่แล้วก็มี สายน้ำเกลือด้วยนะคะ แม่เก่งต้องเอาวิเศษมาด้วยนะนี่ วิเศษอยู่นี่นะคะนี่ เอาวิเศษมาด้วยนะคะ ทุลักทุเล ลูกเอ้ยโอ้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 ตกใจตกใจโอ้ไม่หอบลูกไม่หอบไม่หอบ โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เอ๊แม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่ลูกเอ๊ เอ๊ แม่อยู่กับพ่อใหญ่ครับ อยู่กับพ่อใหญ่ครับลูก เอ๊ สู้ๆนะครับลูกไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับลูก ไม่เป็นไรนะ อดทนนะลูกนะอดทนให้ได้นะลูกอดทนให้ได้ให้ไปถึงโรงพยาบาลไวๆนะลูกนะ อดทนนะครับ อดทนนะลูก จะหอบเป็นบางครั้งนะคะหายใจทางปากเป็นบางครั้ง ไม่เป็นไรนะเอ สู้ๆนะลูกสู้ๆนะ สู้ๆนะครับ น้องคงเป็นมานานนะคะแต่ว่าไม่แสดงอาการให้รู้นะคะเอาข้าวให้เมื่อวานก็เดินร้องกินข้าวได้ปกติ เขาไม่แสดงอาการให้เรารู้เลยนะคะ พอวันนี้ถึงดูพ่อใหญ่แปลกๆเข้าไปดูพ่อใหญ่แล้วดูแปลกๆแม่เกียงก็เลยรีบเอาลูกมาโรงพยาบาลเลยนะคะ ทีนี้ไปโรงพยาบาลใกล้บ้านคิดว่าไม่น่ามีอะไรมาก แต่โรงพยาบาลใกล้บ้านไม่มี24 ชั่วโมงแม่เกียงก็เลยต้องย้ายลูกนะคะ เอ๊สู้ๆนะลูกสู้ๆนะ พ่อใหญ่สู้ๆนะลูก สู้ๆนะ โอ้อยากให้ถึงโรงพยาบาลเร็วๆเด้ <coughs> แต่มันก็ไกลเหลือเกิน <coughs> มองเห็นไหมคะทุกท่านมองเห็นไหมถ้ามองไม่เห็นแม่เกียงจะได้ลงไลฟ์นะคะ มองเห็นไหมเอ่ยภาพยังมองเห็นไหม เห็นไหมคะ มองเห็นพ่อใหญ่ไหมคะ เห็นค่ะอ๋อค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวดูไปด้วยกัน อธิษฐานอธิษฐานจิตช่วยแม่เกียงด้วยนะคะขอให้พ่อใหญ่ปลอดภัยนะคะ ขอให้พ่อใหญ่ปลอดภัยถึงโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยนะคะ ขอให้ถึงโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยนะคะ ครับครับลูกแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ครับแม่อยู่นี่ลูก แม่อยู่นี่แม่จับมือลูกไว้อยู่แม่จับมือลูกไว้นะ แม่จับมือลูกไว้ครับลูก แม่อยู่นี่ครับ จับมือลูกไว้นะครับลูก จับมือลูกไว้นะ อืม ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะ อีกประมาณ40 นาทีคงถึงลูก40 นาทีคงถึงนะลูกนะ อดทนนะลูกนะอดทนนะ อดทนนะครับ อดทนนะลูก แม่อยู่นี่แม่อยู่ใกล้ๆลูก อยู่ใกล้ๆลูกพ่ออยู่ใกล้พ่อใหญ่นะ พิเศษก็มาด้วย พิเศษนอนบนตักแม่นะคะ ขอแค่ไม่ให้น้องหอบแรงก็พอ แต่ก็มีหอบแรงเป็นบางครั้งเวลารถกระแทกก็มีหอบแรง แต่เราต้องรีบไป หมอบอกไตวายด้วยค่ะแล้วก็เป็นลิวคีเมีย อยู่ๆก็เป็นทันทีทันใดเลยโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวเลย เหมือนกันหมดทุกคนเลยเป็นทันทีทันใด แต่น้องๆเข้าตู้ออกซิเจนน่าจะดีขึ้นนะคะ หลับตาอยู่เนาะ ยังหลับตาอยู่นะคะ ยังหลับตาอยู่ยังขยับ อยู่นะคะ พวกเราก็เต็มที่แล้วนะคะ กำลังพาน้องเดินทางเต็มที่แล้วนะคะ ขับเร็วกว่านี้มันจะอันตรายนะคะ ถ้าขับเร็วกว่านี้จะอันตราย อันนี้ก็เต็มที่แล้วนะคะ พ่อใหญ่เขา ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะเดี๋ยวเขาก็คงหายนะลูกเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็หายนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็ดีขึ้นเดี๋ยวไปถึงโรงพยาบาลแล้วเข้าตู้ออกซิเจนแล้วก็ดีขึ้นนะลูกนะ มีที่สวนฉี่มาด้วยนะคะเห็นที่สวนฉี่ แล้วก็มี เนี่ยค่ะน้ำเกลือให้น้ำเกลือมาด้วย เป็นไรนะลูกนะ ยังมองเห็นไหมเอ่ยถ้าไม่เห็นแม่เกียงจะลงไลฟ์แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย คอมเมนต์ไม่ขึ้น คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย คอมเมนต์น่าจะไม่ขึ้นนะคะ มันมืดแล้วเดี๋ยวแม่เกียงขออนุญาตลงไลฟ์นะคะคอมเมนต์ไม่ขึ้น คอมเมนต์ไม่ขึ้นแม่เกียงขออนุญาตลงไลฟ์นะคะมันมืดแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงแม่เกียงจะรายงานให้พ่อแม่ได้ทราบกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะจะแจ้งให้ทราบนะคะ ว่าถึงโรงพยาบาลแล้วเป็นยังไงแบบไหนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆค่ะ